ฝนที่ตกชุกในช่วงปลายฤดูฝนเป็นการเติมน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง สัปดาห์ที่ผ่านมาปริมาณน้ำยังล้นอ่างอยู่ที่ร้อยละหนึ่งร้อยสิบห้าของความจุในอำเภออุบลรัตน์สำรวจสภาพถนนสายขอกสองศูนย์หกสามเชื่อมต่ออำเภออุบลรัตน์กับอำเภอหนองเรือช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด หลังมีน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เอ่อล้นเข้าท่วมถนนสูง สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรเป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรและยังมีแนวโน้มที่น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีก จึงประสานหมวดทางหลวงหนองเรือเตรียมปิดการจราจรหากระดับน้ำสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร ชาวบ้านโนนสวรรค์ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ในสภาพเหมือนติดเกาะต้องอพยพออกจากพื้นที่ไปอยู่ศูนย์อพยพบ้านภูคำเบ้าและอาคารสถานีป้องกันไฟป่าขอนแก่นบางส่วนย้ายไปอยู่บ้านญาติต่างอำเภอที่ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์มีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วห้าหมู่บ้านหนึ่งร้อยสิบสองครัวเรือนรวมสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาแม่น้ำมูลเริ่มล้นท่วมหลายพื้นที่ในอำเภอพิมายโดยเฉพาะตำบลสำริดน้ำมูลไหลเข้าท่วมนาข้าวเป็นบริเวณกว้างรวมถึงวัดป่าสินสมบูรณ์และชุมชนบริเวณรอบวัดบางจุดน้ำท่วมสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรล้นท่วมศาลาและกุฏิที่ไม่ได้ยกพื้นสูงพระสงฆ์ต้องช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงป้องกันความเสียหาย เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอพิมายประกาศเตือนชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอยู่ติดกับริมแม่น้ำมูลเก็บข้าวของขึ้นที่สูงเตรียมรับมือน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากยังมีน้ำจากพื้นที่ตอนบนไหลลงมาสมทบในแม่น้ำมูลอย่างต่อเนื่อง แม่น้ำมูลที่ไหลผ่านพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานียังล้นตลิ่งท่วม ยี่สิบเก้า ชุมชนริมน้ำทั้งฝั่งอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ยี่สิบห้า แห่งรวม ห้าร้อยสี่สิบห้า ครอบครัว ที่น่าเป็นห่วงคือชาวบ้านและผู้สูงอายุในชุมชนท่าบ้งมั่งอำเภอเทศบาลเมืองวารินชำราบที่ยังห่วงทรัพย์สินไม่ยอมออกมาอยู่ศูนย์พักพิงยังคงอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านท่ามกลางน้ำท่วมสูงเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานล่องเรือนำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มออกแจกจ่ายเพื่อบรรเทาทุกข์ขณะที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์มณฑลทหารราบที่ ยี่สิบสอง ส่งแพทย์ทหารเข้าตรวจดูแลสุขภาพของชาวบ้านผู้สูงอายุและเด็กๆที่อยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยแจกยาเวชภัณฑ์อาทิยาแก้น้ำกัดเท้าน้ำเกลือใช้ล้างเท้าหลังเดินลุยน้ำและยาแก้หวัดเพราะผู้อพยพเริ่มเจ็บป่วยจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงทั้งอากาศร้อนในช่วงกลางวันและมีลมหนาวในช่วงกลางคืน น้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางทะลักลงสู่อ่างเก็บน้ำแม่หนึ่งจนน้ำล้นสปริงเวย์ลงมาท่วมหลายหมู่บ้านในอำเภอเมืองปาน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางสรุปสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นสปริงเวย์กระทบพื้นที่ สิบแปด หมู่บ้านในสองตำบลของอำเภอเมืองปานโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลทุ่งกวาวกระทบไปถึง สิบสี่ หมู่บ้านมีชาวบ้านติดเกาะกลางลำน้ำแม่ตุ๋ยขณะเร่งขนย้ายรถดูดข้าวออกจากพื้นที่ถูกกระแสน้ำป่าหลากท่วมสูงถึง สาม เมตรเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยรถบรรทุกหกล้อของชาวบ้านถูกน้ำป่าพัดปลิวไปไกลถึง ห้าร้อย เมตรจมอยู่กลางทุ่งนาส่วนผลไม้ไร่นาจมเสียหายนับร้อยไร่สะพานไม้ข้ามลำห้วยแม่หนึ่งถูกน้ำซัดขาดนับเป็นภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในรอบสิบปี ส่วนสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยามีแนวโน้มคลี่คลายเขื่อนเจ้าพระยาสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงการระบายน้ำอยู่ในระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำกรมชลประทานยังแจ้งเตือนชาวบ้านผู้ประกอบกิจการริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทลงไปจนถึงจังหวัดสิงห์บุรีบ้านเรือนในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำริมคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองและคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงตำบลเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่ควรเก็บของขึ้นที่สูงเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำเพื่อรับมือได้อย่างทันท่วงที ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาชาวชุมชนหมู่เก้าริมแม่น้ำน้อยตำบลวัดตะกูอำเภอบางบานยังคงเดือดร้อนหนักเนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นแอ่งกระทะทำให้บ้านเรือนหลายสิบหลังถูกแม่น้ำน้อยล้นท่วมสูงเกือบสองเมตรชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะเข้าออกพื้นที่ ชาวบ้านบอกว่าแม่น้ำน้อยล้นท่วมชุมชนมานานสองสัปดาห์แต่สถานการณ์ยังดีกว่าปีที่ผ่านมาระดับน้ำยังท่วมไม่ถึงพื้นบ้านทำให้ไม่ต้องอพยพไปนอนริมถนนปีนี้น้ำมาช้าท่วมในช่วงปิดเทอมพอดีทำให้ลูกหลานไม่ต้องลำบากลุยน้ำออกไปโรงเรียน ส่วนที่ชุมชนขอไข่คลองเก่าริมแม่น้ำน้อยในตำบลเสนาอำเภอเสนา สี่สิบห้า ครัวเรือนที่ถูกแม่น้ำน้อยล้นตลิ่งเข้าท่วมตามใต้ถุนบ้านมานานหลายสัปดาห์ระดับน้ำสูง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรชาวบ้านต้องนำรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้บนถนนและใช้เรือเป็นยานพาหนะเข้าออกพื้นที่ ด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระนครศรีอยุธยารายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่พบระดับแม่น้ำเจ้าพระยาคลองสาขาและแม่น้ำน้อยที่รับน้ำมาจากเจ้าพระยามีปริมาณน้ำมากล้นตลิ่งเข้าท่วมใต้ถุนบ้านนอกแนวคันกั้นน้ำในพื้นที่ เก้า อำเภอ เจ็ดสิบ ตำบล สามร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน รวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือน ขณะที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัย รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ในฐานะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยา คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ โดยองค์ประกอบที่จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ คือ หนึ่ง อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบน อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไป อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอย่างต่อเนื่อง สอง ลมระดับล่างที่ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามพันห้าร้อย เมตร เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออก ส่วนลมระดับบนที่ความสูงประมาณ ห้าพัน เมตรขึ้นไป เป็นลมฝ่ายตะวันตก และ สาม ปริมาณและการกระจายของฝนบริเวณประเทศไทยตอนบน เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนสภาพอากาศในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยขณะนี้เริ่มมีลมหนาวพัดมา ยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิเหลือ สิบ องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมความงามของธรรมชาติ และสัมผัสแสงแรกของวันใหม่ บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานบนดอยอินทนนท์กันอย่างคึกคัก ส่วนอุณหภูมิบริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานจุดเช็คอินยามเช้าอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์วัดได้ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ